ความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นกับใจเรานะค่อยรู้ไปความรู้สึกสุขเกิดขึ้นก็รู้ ความรู้สึกทุกข์เกิดขึ้นก็รู้นะความรู้สึกดีเกิดขึ้นก็รู้ความรู้สึกโลภโกรธหลงเกิดขึ้นก็รู้ รู้บ่อยๆแล้วต่อไปเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเป็นของถูกรู้ถูกดูเป็นอารมณ์ จิตเป็นคนรู้นะ นามธรรมมันมีสองส่วนนะส่วนหนึ่งคือสภาวะที่เกิดร่วมกับจิตได้แก่ ความสุขความทุกข์นะความดีความชั่วความจำได้หมายรู้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จิต นี่ตัวจิตคือตัวรู้ ตัวจิตเป็นตัวรู้เนี่ยมันเป็นตัวที่เกิดดับได้เหมือนกัน อย่างเวลาจิตเราเป็นผู้รู้ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ตัวผู้รู้นี่ผ่านเวลาไปสั้นๆนิดเดียวนะมันจะดับ แล้วมันจะเกิดจิตดวงใหม่เป็นผู้หลงขึ้นมา